อันดับ 6 ของของจำเป็นยามภัยพิบัติ ที่แอดอยากให้ชาวไทยมิธทุกคนมีติดบ้านไว้ ไม่ใช่ของหรู ไม่ใช่ของไฮเทค แต่เป็นของที่เมื่อถึงเวลาจำเป็น มันอาจเปลี่ยนคืนมืดมิดให้กลายเป็นคืนที่ยังมีความหวังอยู่ได้ สมมติว่าไฟดับทั้งเมือง มือถือไม่มีสัญญาณ ไม่มีเน็ต ไม่มีใครติดต่อใครได้ คุณจะรู้ข่าวได้จากไหน จะขอความช่วยเหลือยังไง หรือจะหาทางชาร์จมือถือจากอะไร ของแบบนี้แหละครับที่คนมักนึกไม่ถึง จนกว่าจะเจอกับตัวจริง ๆ เพราะงั้นแอดขอแนะนำวิทยุฉุกเฉินอเนกประสงค์ ของดีๆที่ควรมีไว้ติดบ้าน ไม่ใช่แค่วิทยุธรรมดา แต่มันคืออุปกรณ์รอดชีวิตที่รวมฟังก์ชันจำเป็นที่สุดไว้ในเครื่องเดียว มันคือทั้งวิทยุรับคลื่น AM FM และ SW ได้ครบครัน ใช้ได้แม้ไม่มีไฟ ไม่มีเน็ต มันคือทั้ง Power Bank ชาร์จมือถือผ่านพอร์ต USB ได้ มันคือทั้งลำโพงบลูทูธ ฟังเพลงคลายเครียดได้ทุกเวลา มันคือทั้งไฟฉายฉุกเฉิน ส่องสว่างในยามที่มืดที่สุด แถมยังมีโหมด SOS สำหรับส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้อีกด้วย จุดเด่นสุดคือมันชาร์จได้ถึง 4 แบบ ทั้งหมุนมือ ทั้งใช้แสงอาทิตย์ เสียบสาย USB หรือใส่แบตสำรองก็ยังได้ ไม่มีไฟฟ้าก็ใช้ได้ ไม่มีแดดก็ยังรอด ขอแค่มีมือกับใจสู้ และที่สำคัญมันทนฝน ทนความชื้นกันน้ำได้ ใช้งานกลางแจ้งได้จริง เหมาะทั้งในบ้าน นอกบ้าน เดินป่าแคมปิ้ง หรือในสถานการณ์ที่ไม่อาจคาดเดา เครื่องเดียวจบ ครบทั้งพลังงาน สื่อสารแสงและเสียง ไม่มีอะไร พร้อมไปกว่านี้อีกแล้วสำหรับเวลาที่โลกทั้งใบปิดเงียบลง อย่ารอให้ถึงวันที่คุณต้องนั่งมืดอยู่ลำพัง แล้วค่อยนึกถึงของแบบนี้ จิ้มตะกร้าไว้เลยครับ แล้วเช็คราคาล่าสุดทันที ก่อนที่เหตุการณ์จริงจะสอนให้คุณรู้ว่าของชิ้นนี้มันสำคัญแค่ไหน